ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะปาล์มชัยภูมินะฮะใน Free Fire ในโหมด 4v4 นะฮะ ปาล์มชัยภูมิในโหมด 4v4 วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็มาเล่น 4v4 EP 2 นะฮะ คลิปนี้มาเล่น 4v4 EP 2 ฝากติดตามด้วย นะฮะทุกคนฝากติดตามด้วย มันอยู่ไหนวะเฮ้ย เออ ดาว เอ้ย ชิบหาย เอาเว้ยแตก โอเคดูตาต่อไปครับผม โอ้โหด่านนี้ซะด้วย เจริญละ ก็คลิปนี้ครับ 4v4 EP 2 มาติดตามชมกันว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ EP 2 ใน 4v4 เล่น 4v4 ครั้งที่ 2 กับการกลับมา ของปาล์มชัยภูมิ นะฮะเรามาดูกัน ผมไปฝั่งนี้มั่งดีกว่าเพราะว่า ผมไปแต่ฝั่งนู้นเยอะละ อึ๊บอุ้ย กระโดดสับปืนเย็ดเค ดาว ดาวอยู่ ตาเกมนี้คลิปนี้ฆ่าได้เยอะนะฮะทุกคน คลิปที่แล้วผมฆ่าได้ตัวเดียวคลิปนี้ผมฆ่าได้2คน ก็ถือว่าใช้ปืนเดิมครับผมแค่อัปเกรดอีก100โอเคใช้ปืนเดิม ครับผม 1,000 อัปเกรดไปอัปเดตอะไรล่ะไป ทวนฝากติดตามด้วยนะผมกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมไลฟ์แคสเกมเหมือนเดิมทำอะไรเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะว่า 4v4 ครั้งที่2กับการกลับมาของปั๊มชัยภูมิ ว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ เฮ้ยเกียบตุยแล้ว เอาดิ อยู่ไหนเนาะ โอ้เห็นแล้ว มันอยู่ข้างบนนะทุกคนนะ เอ้ย ผมจิตุยแล้ว ผมจิตุยแล้วผมขอ พันเลียดพันลาวก่อนเด้อ อุ้ย ชิบหายแล้วตุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดไหมนี่ รอดไหมนี่ตานี่ รอดไหม ผมว่าผมน่าจะตายนะไปดูตาต่อไปเลยก็ได้ทุกคนปะ ปะครับทุกคนปะ ลุยตาต่อไปตายจริงๆด้วยประเด็นอะ เฮ้ย ผมต้องเอาจริงบ้างละวะ เฮ้ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ลองเข้าไปหาบ้างสิ เฮ้ย อยู่ข้างนอก หนึ่ง ล่วง ล่วง โอ้ยเหี้ยอยู่ข้างหลัง สัตว์เอ้ย โอ้ยรอดไหมนี่ รอดไหมนี่ รอดไหมนี่ เออ รอดไหมเนี่ยผมไปดูคนที่มันเล่นได้ดีกว่า รอดไหมรอด ดูสิโอ้รอด โอ้โหทุกคนรอดครับผมปะ ตาต่อปะ ว่าผมจะชนะหรือเปล่าปะ อ๋อ เฮ้ย ไม่ล่วงหามึงเลย โอ้ปะปะปะ ไปไปไปโอ้แตกรัวๆเลยทีเนี้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย ร้ายมาข้างหลังด้วยประเด็นอะ ตุย เอาตุย ตุย 3-2ครับผม ไปดูตาสุดท้ายผมจะปิด เขาให้ได้ มา ผมจะปิดเขาให้ได้ทุกคน มาดูกันว่าผม จะปิดด้วย sniper ได้ไหมนะ และก็ปืนอะไรไม่รู้ผมเรียกไม่ถูกเพราะว่า จริงๆผมรู้จักนะปืนเนี้ยปืนที่ผมถือเนี่ยปืนเนี้ยที่ผมยิงอ่ะ นะผมรู้จักแต่ว่าผมลืมชื่อ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานละ เอ้ย เอ้ย ขอลงไปพันลำก่อนดิ พันลำพันลำ ไม่ไหววะ เจ็บเจ็บ เอ้า ไม่โดน อ้าว กูโดน อ้าว เอ้ย ผมตายครับทุกคนเลย ผมตาย เดี๋ยวผมขอ กดแล้วกัน ผมไม่ไหว ก็เดี๋ยวไปดูตาต่อไปเลย เยโดชนะครับผม ผมฆ่าได้2ตัวครับผม ทั้งเกมฆ่าได้2ตัว ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่าครับ คลิปนี้เราก็ชนะด้วยเพี้ยนนะ เราไม่ได้ชนะด้วยฝีมือตัวเองนะ เดี๋ยวไปปิดคลิปกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชอบเกม Free Fire ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย ใครอยากให้ผมทำอะไรหรือเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผม ก็บ๊ายบายครับวันนี้ ไปแล้วเด้อ